สำหรับต่อนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งใจสนับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสำหรับการเจริญพระกรรมฐานต่อไปนี้ขอให้ชื่อว่าเป็นคำสอนในระหว่างเข้าพรรษา2,521 จะได้ทบทวนกันมาตั้งแต่ต้นเป็นตามลำดับไปทั้งนี้เพราะอะไรเพระว่าพิสูจน์แล้วจากคำสอนที่สอนมาในนดับแรกๆยังเห็นว่าบรรดาพิสุสมณเณรอุบา,อบาสิกาที่รับฟังคำสอนกันมาตั้งแต่ต้น แล้วก็ยังมีปฏิบัติธรเรื่องรมใจที่เข้าถึงไม่สมควรแก่แการคำสอนเพราะว่าเวลาการผ่านมามากก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังบูชากิเลสอยู่เป็นอย่างหนะักทั้งนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาอย่างยิ่ง เพื่อาการรักการรับอบรมในการเจริญพระกรรมฐานก็ดีการอุทิศตัวเข้ามาอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาก็ดีเวลาการผ่านมานับเป็นปีแม้แต่ฌานโลกีเบื้องต้นคืออุปจาระสมาธิก็ไม่สามารถะะรงงได้ เป็นที่น่าเสียดายว่าการเวลาที่ผ่านไปอย่างยิ่งเชื่อนั้นต่อเปนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพิสุรสมณียนนงมีความตั้งใจดีอย่าบูชากิเลส เราอุทิศตนเข้ามาในขอบเขตในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกระเชษเพื่อหวังความดีความจริงคำสอนต่างๆที่มีมาแล้วครบถ้วนภิกสุบางรุ่นรับคำสอนมาหลายๆรอบซึ่งเป็นที่น่าสิ้นดายอย่างยิ่ง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงซึ่งยังเป็นผู้ครองเรือนอยู่สามารถก้าวหน้านเลยท่านไปมากอาการอย่างนี้เป็นที่น่าระอายมากเราะว่าเราเป็นสาวกข้อองสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเราเป็นปูชนิยบุคคล แต่ก็ทำกำลังใจของตนไม่คู่ควรกับปฏิเวตาที่เขาควรจะแก่การบูชานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับท่านที่มีกำลังใจยังประกอบไปด้วยกิเลสมิได้มุ่งหมายความดีตามคำสั่งสอนขององสมเด็จพระบรมโลกเชต ผมจะให้โอกาสท่านอีกวาระหนึ่งถ้าคำสอนนี้ผ่านพรรษาไปแล้วท่านทั้งหลายยังเอาดีทางกำลังใจไม่ได้ตามสมควรอันนี้ก็ต้องขอรัตนาท่านศึกออกไปจะขอบเขตของพระพุทธศาสนาเพราะว่าท่านเป็นอภัพพระบ,บุคคลไม่ควรจะผากาสาวพัด แม้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เช่นเดียวกันระเบียบวินัยใดๆของสำนักมีอยู่แต่สแสดงถึงอาการไม่เคารพในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูเือฝ่าฝืนระเบียบปฏิบัติก็ยะขอเชิญท่านกลับไปบ้านของท่านไปปฏิบัติให้สบายใจตามอัติยาัย อันนี้เพราะว่าท่านไม่คู่ควรจะอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาต่อแต่นี้ไปก็มาตั้งใจกันเสใหม่อบรมใจกันให้ดีความจริงการเจริญพระกรรมฐานนี้เป็นการเจริญเพื่อทรงสติสัมปชัญญะและก็เป็นการเจริญให้มีหิริละโอตปะ คือมีความระอายต่อความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วแต่ถ้าว่าเรายัางขืนคบความชั่วอยู่ก็สแสดงว่าทำตัวไม่คู่ควรกับขอบเขตของพระพุทธศาสนาจัดว่าเป็นอรชีมีใจด้านเกินไป ถ้ามีอาการอย่างนี้อารมณ์ใจไม่แจ่มใสเราจะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์อะไรเสียเวลาประกอบกรรมความเลวของท่านของเราในสมัยเป็นครวาวันต่อที่นี้ไปขอท่านงหลายจงตั้งใจสดับเมื่อฟังแล้วก็ต้องจำ จะจำได้หรือไม่ได้ก็ต้องถือว่าจำได้เมื่อจำได้แล้วก็ต้องปฏิบัติได้ถ้าปฏิบัติไม่ได้ขึ้นชื่อว่าคำว่าให้อาภัยซึ่งกันและกันไม่มีรล้พระพุทธศาสนาต้องการคนดี ตัวอย่างพระองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสัญาสัมมาสัพพุทธเจ้ายังสวมพระชนอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูไม่เคยงค้อคนเลวอย่างไพชันนะซึ่งเป็นชายชาตินำองค์สมเด็จพระบรมโลกราชออกสู่มหาพิเนสกรม แต่ว่าพระชัน,นะมาบชเข้ามาแล้วเป็นคนเลวองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเหลียวแลและในตอนหลังก็สั่งให้สงลงพรมทันคือไม่คบหาสมาคมด้วยนี่เป็นตัวอย่างจงอย่าถือว่าเข้ามาเป็นพระแล้วผู้บังคับบัญชาจะต้องระคับประคองง้ออยู่เสมอ คนประเภทนี้ไม่มีใครเขาต้องการจะงอกันเพื่อประโยชน์อะไรเขาเอาใจกันแต่คนดีเท่านั้นคนเลวมีหน้าที่อย่างเดียวจะขับไล่ไปนอกสถานที่การที่เราจะปฏิบัติความดีในอันดับต้นวันนี้เราพูดกันต้นจริงๆ เรียกว่าขึ้นกอกันจริงๆตามที่โบราณอาจารย์พระผาอาจารย์ต่างๆนับตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาสืบสวนกันเป็นลำดับอันดับแรกองค์สมเด็จพระทรงสวัสดีสพภาคทรงแนะนำ ให้นักเจริญพระกรรมฐานทรงอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้เราจะเห็นได้ว่าในมหาสติประฐานาสูตรพระพุทธเจ้าทรงหยิบเอาอนาปานุสติกรรมฐานขึ้นมาก่อนถ้าอนาปานุสติกรรมฐานไม่ไดีแล้วองค์สมเด็จปะชินวร ก็ไม่นำยกขึ้นมาให้ปฏิบัติก่อนเป็นอันดับต้นของกรรมฐานอื่นๆ <c oughs> ตอนนี้สำหรับอนาปานุสติกกรรมฐานก็หมายถึงว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เรื่องนี้เราพูดกันมาหลายพันครั้งปีหนึ่งสามหวัน ดูเหมือนว่าจะพูดทุกวันจำกันได้หรือเปล่าสำหรับท่านผู้เก่าสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ควรจะเข้าใจไว้ด้วยอย่าถือว่าเป็นผู้มาใหม่จะมาใหม่ขนาดนี้ก็ดีใหม่ที่หลังก็ดีคำสอนใดก็ตามทีที่สอนไปแม้แต่สอนก่อนก็ต้องถือว่ารู้คำสอนนี้ พรือว่าคนถ้าไม่หวังดีจงอย่ามาอยู่ที่นี่จะตอบใช้คำว่าไม่รู้อยู่ก่อนนั้นไม่ได้ในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ใช้คำว่าไม่รู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งระเบียบระวินยัยมีฟังกันไว้ทุกวัน สำหรับท่านที่บวชเก่ากลับทำตาเป็นตากระทูหูเป็นหูกระทะไม่สนใจกระเบียบวินัยที่กล่าวไปแล้วนั่นเป็นความเลวที่สุดของท่านจงมีความสำนึกตัวไว้ด้วยว่าเราเลวเกินกว่าที่ใครเขาจะคบเราได้ นนอกจากนั้นความเลวของท่านผู้เก่าที่มีอยู่ยังมียิ่งไปกว่านี้ซึ่งได้รับรายงานจากคนภายนอกที่คนคนจะเชื่อได้อันนี้ก็จะยกกันไปรู้ตัวจงกลับใจกลับความประพฤติเสียถ้าไม่กลับใจไม่กลับความประพฤติเพิ่งรู้สึกเทว่าไม่ช้าท่านก็ต้องออกไปจากที่นี่ เพราะว่าจะต้องปฏิบัติตามปฏิบัติาขององค์สมเด็จพระจินาสีอย่างพระวะกรลิไม่สนใจในการปฏิบัติธรรมเป็นผู้นั่งฟังธรรมองค์สมเด็จพรสะสัมมาสัมพุทธเจ้าใกล้ชิดทุกวันสิ้นเวลาสามปีแต่เทาว่าพระวะกรลินี้ก็ไม่เคยได้อะไร สนใจแต่พระรูปพระโฉมขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนั้นองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าพระวักกะริไม่เอาไหนสมเด็จพระจอมไตรยทรง,งตัดสินว่าไทยขับพระวักกะริออกจากสำนักนี่จงจำไปดูว่าสำนักในพระพุทธศาสนา ไม่ได้ตั้งใจประคับประคอ,องคนเลวเขาประคับประคองกันแต่คนดีแม้แต่องค์สมเด็จปจนาสีก็เช่นเดียวกันขอบรรดาพิสุบสมันเณรอุมบาสุอุบาสิกาทุกท่านจงรู้สำนึกตัวที่ใครเขาไม่ว่าไม่กล่าวไม่ติไม่เตียนเจ็เพิ่งคิดว่าเขาต้องการเรา ความจริงนั่นเขานั่งดูจริยาของเราต่างหากว่าเราพอจะคลายความเลวลงบ้างหรือไม่ถ้าไม่คลายความเลวลงเพียงใดไม่ช้าความเลวที่เราทำไว้มันจะสะสมตัวแล้วก็จะไม่มีทางเลี่ยงมันใจขลต่อท่านมาถึงเวลาสมควรความจริงเราให้อากาศกันมากเกินไปแล้ว ตอนนี้ไปจงพยายามกลับใจทรงไว้ซึ่งความดีในอันดับแรกขอทุกท่านทั้งเก่าและใหม่เลวหรือดีกลับตัวกลับใจปฏิบัติตามนี้อันดับแรกที่สุด ให้ทุกท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานอย่าลืมนะผมแนะนำให้ท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานผมไม่ได้บอกให้ท่านสนใจในเพลงละครใดๆไม่ได้สอนให้ท่านสนใจในความเป็นคนเจ้าชู้ ไม่ได้สอนให้ท่านสนใจเป็นคนโลภมากละโมกโลภมากในลาบเสการะซึ่งเป็นเจริยาที่มีการไม่สมควรพระประกอบอาชีพไม่มีพระพุทธเจ้าไม่ทรงต้องการประกอบอาชีพก็เป็นความโลภเมื่ออยากจะโลภหมดเข้ามาในพระพุทธศาสนาทำไมอยู่เป็นฆราวาสโลภโดยตามสบาย และก็ผมไม่ได้สอนให้ท่านตั้งใจในตั้งไว้ในความโกรธในความพยายามการอิจฉาดทจหยาบุคคลอื่นแม้แต่ครูบาอาจารย์ก็สามารถจะไปนินทาได้ทั้งทงที่ครูบาอาจารย์ไม่ได้ทําอะไรก็ร้อนตัวกันไปเองคิดว่าทำหาวาครูบาอาจารย์บีบบังคับส่วนน้นบ้างส่วนนี้บ้างดีก็ไดาชั่วก็ได้ อันนี้ไม่ได้เตือนท่านไม่ได้เตือนให้มีจิตคิดอย่างนี้และก็ไม่ได้สอนให้ท่านมีความหลงตัวเองเป็นสำคัญถ้ายังนึกว่าท่านดีอยู่ก็สแสดงว่าท่านเลวถึงที่สุดของความเลวใครบ้างปฏิบัติตามนี้ก็จำไว้ก็แล้วกันรู้ตัวไว้ ความจริงเขารู้กันมากแล้วทั้งพระทั้งครวญชาวบ้านก็นกนรู้เกือบจะหมดประเทศแล้วถ้าตัวขอนตัวเองยังไม่รู้ก็เร็วเกินไปสำหรับอนาปา,านุสติกรรมฐานผมขอแนะนำให้ทุกท่านใช้ทุกอิทยาบทที่ทรงอยู่จำไม่ดีดีนะ ถ้าว่าท่านใช้ทุกอิริยาบทที่ทรงอยู่แล้วก็อารมณ์จิตมันเลี้ยวเข้าไปหาความเร็วไม่ได้จะมีเวลาว่างเพื่อสร้างความเร็วตรงไหนจะกินอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะท,ทำการงานอยู่จะพูดจาปราศัยก็ดี ให้เอาใจของทุกท่านกำหนดจับอนาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นปกติจำได้ไหมนันก็ลองคิดดูทีเดยว่าถ้าเราเอาจิตไปจับอนาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นปกติจิตมันไม่มีเวลาว่างจากการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก นวจิตดวงนี้มันจะเอารมเลวมาจากไหนอากุศุนลรรรมใดๆที่เขาจัมาเข้าแทรกจิตได้โปรดจำเป็นดูว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจงทำเป็นปกตินี่ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านเลือกเวลาทำ ขณะใดที่ใจของท่านยังตื่นอยู่แม้ตาจะหลับแต่ว่าใจยังตื่นอยู่ให้เอาจิตกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้เสมอเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกในด้านของมหาปฏิปทานสูตรเท่านี้ก็พอ รู้ไว้เสมอแม้แต่เวลาที่เราจะพูดจะคุยกันจิตใจก็ตั้งกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้ด้วยบางท่านคิดว่าจะเครียดเกินไปแต่อย่าลืมว่าผมทำมาแล้วมันไม่ใช่ของหนักของคนที่มีความประสงค์ดีกับตัวระยะเวลาใหม่ๆม,มันก็จะลืมบ้าง ้าเราตั้งใจไว้ทรงสติสัมปชัญญะไว้ว่าเราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเขา้าให้ใจออกคือให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ถ้าหากว่าจิตรู้สึกว่าจะว่างไปนิดหนึ่งถ้าเราจะกำหนดรู้จะพอดลมให้ใจเข้าใ,ใจออกรู้สึกว่าจะว่างๆไปสำหรับท่านที่ต้องการภาวนาแม้แต่ท่านที่จะเริญวิปัสสนาญาณก้าวไปสู่ระยะไกลเขาก็ไม่ทิ้งลมให้ใจเข้าให้ใจออกการจเจริญพระกรรมฐานตั้งแต่เริ่มตน้นจนกระทั่งจบความเป็นอหรหันต์ และก็ทรงความเป็นพระอรหันต์แล้วเขาก็ไม่ทิ้งลมให้ใจเข้าให้ใจออกแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงตรัสแก่สารีบุตรว่าสารีบุตตาดูก่อนสารีบุตรเราเองก็เป็นผู้มากเพราด้วยอนาปานุสติกรรมฐาน คำว่ามากก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเป็นปกติทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอนาปานุสติกรรมฐานหรือว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกนี้เป็นกรรมฐานระงับกายสังขารคือเป็นกรรมฐานคลายอารมณ์เครียดของจิตใจ และก็เป็นกรรมฐาน,ในใคลายอารมณ์เครียดทางร่างกายอาการเครียดทางร่างกายมีทุกขเวทนาเป็นตน้นเราทรงอาชาในอนาปานุสติกรรมฐานได้ก็คล้ายๆกับคนฉีดมอร์ฟินซึ่งเป็นยาระงับปวดนี่เป็นยาระงับเวทนาอนาปานุสติกรรมฐานจงทำให้มากจงยาละ ต่อทีนี้ไปเราจะสังเกตกันได้ว่าพระเนนองค์ใดก็ดีอุบาสกอุบาสิกาคนใดก็ดีที่พูดเร็ทเวทำเรวคิดเร็วสดงการเรวจะได้รู้ได้ว่าคนนั้นทิ้งการกำหน,นดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจำไว้ดีนะ ว่าปีต่อไปเดือนยะต่อไปนี้มีความจำเป็นที่จะต้องเคร่งเครียดต่อปฏิบัติานักเพราะว่าเวลานี้พระพุทธศาสนากำลังถูกย่ำยีถ้าพระเนนุมบาสุกุมบาสีกาของเราไม่ดีมันก็พาพระพุทธศาสนาเศร้าหมองไปด้วย สำหรับอมบาสุกอมบาศิกาที่เข้ามาอยู่นี้จงรู้ตัวไว้ด้วยอย่าสร้างตนทำตนให้ผิดระเบียบวิน,นัยจะมาจากไหนไม่สำคัญมีฐานะเช่นใดไม่สำคัญมีความสำคัญอยู่อย่างเดียวปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวิน,นัยมีความสะอาดมัธยัติหมดจดไหม มีจริยาวาจาดีไหมถ้าไม่ดีเชิญไปได้ทันทีถ้าไม่ไปก็จะเชิญไปเรามัจะวังคนที่ทำตัวทำใจเร็วๆนั่นไม่อยู่ <c oughs> ตอนนี้ไปแตก่ก็เห็นว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกมันว่างเกินไปก็ใช้คำภาวนาควบ คำภาวนาเป็นของไม่อยากเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทหากว่าทุกท่านมีความขยันหมั่นเพียงได้การตั้งใจจริงพยายามกำหนดรูดลมให้ใจเข้าให้ใจออกไว้เป็นปกติและเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโท นี่เวลาปีนี้เราสอนก็นจะพอกิจไม่อนุญาตในกระบบใดๆทั้งหมดอนุญาตกันตามใจนี่รู้สึกว่าจะเลอะเทอะเกินไประวังนะพระก็ดีเนงก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ดีใครก็ตามท่านเลอะทาเลอะมามลัยขับกันเมื่อน,นั้นไม่เลือกว่าเวลาเข้าพรรษาออกพรรษา ตอนนี้คบคนชั่วไม่ได้แล้วรู้ว่าการบีบรัดภายนอกบีบรัดเข้ามามากจำเป็นที่จะต้องกำจัดคนชั่วภายในให้หมดไปตั้งตัวตั้งใจทำความดีไว้ให้ดีและก็เมื่อบรรดาท่านหลายกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกอยู่อย่างนี้เป็นปกติ อะไรที่ไหนมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือฌานสมาบัติตั้งใจกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกไว้เสมอนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทำงานอยู่พูดอยู่หรือว่ากินอยู่ก็ไม่ยอมละกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกถ้าพอใจในคำภาวนาก็ภาวนาไปด้วย อย่างนี้ฌานโลกีที่เพิ่งเกิดกับท่านในอันดับของฌานสี่อย่างเร็วที่สุดเพียงระยะหนึ่งเดือนทุกท่านจะทรงฌานสี่หมดถ้าอยาถามว่าผมรู้ได้ยังไงผมขอพูดชัดๆว่าผมทำมาแล้วและก็ผมทำอย่างนี้เพียงแค่วันที่สของการอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ผมเองนี่แหละกับผู้นี้สองคนเข้าถึงชานสีด้วยกันทั้งหมดแล้วพวกท่านจะมาเถียงว่ามันเป็นไปไม่ได้นะไม่ได้ผมทำมาแล้วไอ้ที่ได้มาไม่ใช่ผู้พิเศษวิโสเอาจริง,เอ,รงเอาจังตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์เท่านั้นและคนที่จะทรงจิตอารมณ์ทรงอยู่ในชานเนี่ยเขาไม่โูดมาก ไม่รุมร่ามกับนําจของความรักไม่รุมร่ามกับน่ายของความโกรธไม่รุมร่ามกับนาจของความโลภไม่มีความหลงในตัวเองไม่แสวงหาทรัพย์สินนอกขอบเขตในความเป็นสมณะ ไม่สแสวงหาลาบโดยการขอไม่มีเขตจำกัดไม่ว่าใครต่อใครเห็นหน้าใครก็ขอด่าไอคนที่มีความโลภแบบนี้มันไม่ใช่พระมันเป็นโจรและต้องไม่มีการค้าขายใ,ใดๆที่เราอยู่ไม่อยู่ในฐานะแห่งความจำเป็นผลรายได้ถ้าจะได้มาในกรณีพิเศษผลนั่นต้องอยู่ในส่วนกลาง ไม่ใช่ไปรวบรวมให้เป็นสมบัติของตนนี่เราเห็นว่าคนที่ทรงชานเขามีความเรียบร้อยของจิตยอย่างนี้เราจะเป็นที่สังเกตได้แล้วก็ผู้ทรงชานจะเข้าสังคมใดๆก็าตามจะไม่มองดูความดีและความเลวเของบุคคลอื่นไม่ติใครจะมีความกตัญญูรู้คุณต่อบุคคลผู้มีคุณ ไม่อักตัญยูต่อผู้มีคุณแม้แต่ผู้มีคุณก็เ,เป็นอินทาทั้งๆท,ท,ที่เขายังไม่ทำอะไรกำลังใจอย่างนี้ไม่ใช่กำลังใจของผู้ส่งฌานเป็นกำลังใจของผู้มีสันดานเป็นสัตว์นนในอบายภูมิเอาละต่อที่นี้ไปก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจกำหนดรูด้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออก เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทที่ผมบอกอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะตลอดชีวิตที่ท่านโบวชอยู่ในฐานะที่พันเป็นองค์ฟ้าพระโงองสมเด็จพระบรมครูอาราสำหรับวันนี้การเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้วขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกและวควบคู่กับคำภาวนาว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาใ,ใจออกนึกว่าโธจึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านท่านเห็นว่าสมควร